สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่ Kru Pai จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ก็คือเรื่องสำนวนไทย เราไปทำความรู้จักกับสำนวนไทยกันเลยนะคะ สำนวนหมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมา มีความหมายไม่ตรงตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ เราใช้สำนวนเพื่อเปรียบเทียบ แต่ไม่ได้มีความหมายตรงกับความหมายของคำที่นำมาประกอบเป็นสำนวนนะคะ เดี๋ยว Kru Pai จะพาเด็กๆไปรู้จักกับสำนวน สำนวนที่ Kru Pai จะยกตัวอย่าง เป็นสำนวนที่ใช้ในการทำแบบฝึกหัด เด็กๆจะต้องตั้งใจดู ตั้งใจฟัง และจำให้ได้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับตัวอย่างสำนวนกันนะคะ สำนวนแรกคือ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง เวลาที่ทำไม่ดีหรือทำผิดแล้ว ไม่รับผิดกลับไปโทษคนอื่น มีที่มาจากการรำในสมัยก่อนจะต้องรำตามจังหวะของปี่หรือว่าจังหวะของกลอง แต่เมื่อนางรำร่ายรำผิด ไม่ตรงจังหวะเอง แต่กลับไปโทษปี่หรือว่าโทษกลองว่าตีผิดจังหวะ เป็นการไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิด ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ สำนวนต่อมา น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา หมายถึงการมีโอกาสหรือมีจังหวะดีในการที่จะทำอะไรได้เปรียบกว่าอีกฝ่าย มีที่มาจากการเปรียบเทียบว่าเมื่อมีน้ำท่วม มดก็จะจมน้ำจนถูกปลากิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้ำแห้ง โดยธรรมชาติของปลา ปลาจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ถ้าน้ำแห้ง ปลาก็จะถูกมดกินเช่นกัน เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึง เห็นคนอื่นมีฐานะ มีอำนาจร่ำรวย ตนเองก็ทำพฤติกรรมเหมือน ทั้งๆที่ไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆห้ามทำตามนะ คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง หมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีหรือว่าลืมตัว ในสมัยก่อนจะเปรียบคางคกเป็นคนที่มีฐานะยากจนหรือว่าต่ำต้อย ซึ่งวอนั้นจะเป็นยานพาหนะสำหรับคนใหญ่คนโตที่มียศศักดิ์นั่นเองค่ะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนหมายถึงลงทุนมากแต่ได้ผลน้อยนิด เด็กๆลองคิดดูนะ เราลงทุนไปซื้อช้างตัวใหญ่ๆ ซึ่งมีราคาแพงราคาสูง เอาไปจับตั๊กแตนที่มีตัวเล็กนิดเดียว เห็นไหมคะ เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย สีซอให้ควายฟังหมายถึงการสอนหรือแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับคนที่มีความรู้น้อย แต่ไม่ว่าจะสอนกี่ครั้ง ก็ยังไม่เข้าใจหรือไม่ตั้งใจที่จะฟังไม่ยอมทำตาม ในสมัยก่อนเขาจะบอกว่าควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่โง่เขลา พูดอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่เข้าใจ ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าสีซอให้ควายฟัง น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงเมื่อมีโอกาสดีมาถึงควรที่จะรีบทำ ในสมัยก่อนนะคะ ผู้คนจะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองเอามากิน เอามาอาบ เอามาทำอาหาร เวลาที่น้ำขึ้น น้ำจะเต็มฝั่ง ซึ่งเป็นน้ำที่ใสสะอาด ผู้คนก็จะตักน้ำมาไว้ใช้ แต่เมื่อน้ำลงน้ำจะขุ่น แล้วก็ตักได้ยาก เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก คือเมื่อมีโอกาสที่ดีมาถึงก็ควรที่จะรีบทำ ดินพอกหางหมู หมายถึง นิสัยที่ชอบปล่อยให้การงานคั่งค้างสะสม ผัดวันประกันพรุ่ง เกียจคร้านไม่ยอมทำให้สิ่งนั้นสำเร็จ เสร็จสิ้นโดยเร็ว ก็เหมือนกับการที่เด็กๆเวลาที่มีงาน ถ้าเราไม่ยอมทำ งานก็จะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ทำยังไงก็ไม่เสร็จ กลายเป็นดินพอกหางหมู เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้รับมอบหมายงานไปจะต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด หมายถึงการทำความชั่วหรือความผิดที่ร้ายแรง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แม้จะพยายามกลบเกลื่อนปิดบังอย่างไรก็ปิดไม่มิด เด็กๆลองดูภาพตามนะ ถ้าเปรียบความผิดเป็นช้าง เปรียบสิ่งที่เราจะปกปิดเป็นใบบัว เห็นไหมคะ ใบบัวใบเล็กนิดเดียวเอามาปิดช้างได้ไหม ไม่ได้ ปลาหมอตายเพราะปากหมายถึง คนที่ชอบพูดจาไม่ดี จนตัวเองได้รับผลกระทบจากคำพูดของตัวเอง รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา หมายถึง คนที่ใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญ ส่วนคนที่ใฝ่ชั่วจะได้รับความลำบากยากเข็ญ ถี่ลอดตาช้าง ห่างลอดตาเลน หมายถึง การที่ดูเหมือนว่าจะมีความละเอียดรอบคอบดีแล้ว แต่ความจริงก็ยังมีช่องโหว่ที่อาจจะเป็นอันตรายหรือว่ายังต้องแก้ไขต่อเพื่อป้องกันความเสี่ยงอีก คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ ก็เปรียบได้ว่าคนที่รักเราเนี่ยมีน้อยเท่ากับผืนหนังเอง หนังเนี่ยผืนเล็กๆ แผ่นเล็กๆ แต่ว่าคนชังหรือว่าคนเกลียดเราเนี่ยมักจะมีมาก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของคนบนโลกใบนี้นะคะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา หมายถึงคำพูดหวานหูหรือคำชื่นชมมักจะทำให้ลืมตัว แต่กับคำกล่าวติติงฟังแล้วไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะว่าคำติชม คำกล่าวที่เป็นการติเตียน มักจะมีประโยชน์ทำให้เรามีสติหรือว่าทำให้คิดได้ ต่อมานะ ถอยหลังเข้าคลองหมายถึง ถอยหลังตกต่ำไปจากเดิม การที่ไม่พัฒนาแล้วเนี่ย แถมยังตกต่ำลงไปเรื่อยๆอีก ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หมายถึง มีความรู้มาก แต่ไม่รู้จักใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ สิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ดีห้ามทำเลยนะคะ เราเวลาที่มีความรู้จะต้องนำความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ในทางที่เหมาะสม ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหมายถึง การพูดจานั้นสำคัญกว่าวิชาหนังสือ ส่วนคำว่าสำนวนที่ว่ากินไม่เผื่อแล้งจะหมายถึง มีอะไรก็กินหมดไม่นึกถึงวันข้างหน้า นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะต้องรู้จักวางแผนเอาไว้ใช้ในวันข้างหน้าด้วยนะคะ ขุดด้วยปากถากด้วยตาหมายถึงการแสดงอาการเหยียดหยามด้วยทั้งวาจาและสายตา ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง และสำนวนสุดท้ายคือ คอขาดบาดตาย หมายถึงเรื่องสำคัญร้ายแรงถึงอาจจะต้องสูญเสียชีวิตเลยก็ได้ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสำนวนไทยไปแล้วนะคะ เรามาทำใบงานที่ สิบสี่ กันเลย ใบงานนี้ Kru Pai จะให้เด็กๆจับคู่สำนวนกับความหมายให้ถูกต้อง โดยนำตัวอักษรกอไก่ถึงยอหญิงมาเติมหน้า ความหมายของสำนวนในแต่ละข้อนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรก ลงทุนมากแต่ได้ผลน้อยก็คือการขี่ช้างจับตั๊กแตน ใช้อย่างไม่ประหยัดไม่คำนึงถึงวันข้างหน้าก็คือ กินไม่เผื่อแล้ง มีโอกาสก็ควรรีบทำ อะไรเอ่ย น้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเอง สั่งสอนแนะนำคนที่ไม่สนใจมักได้ ผลหรือเปล่า มักไม่ได้ผล ตอบอะไรดีคะ สี อ่า สีซอให้ควายฟัง ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต ทั้งๆที่ตนไม่มีกำลังก็คือ ทำเลียนแบบ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง เป็นเรื่องสำคัญร้ายแรงถึงอาจต้องสูญเสียชีวิตเลย คอขาดบาดตาย ต่อไป แสดงอาการเหยียดหยามด้วยวาจาและสายตาก็คือ ขุดด้วยปาก ถากด้วยตานั่นเอง ส่วนข้อ แปด ข้อ เก้า และข้อ สิบ ให้เด็กๆไปเติมเองให้ถูกต้องนะคะ ส่วนใบงานที่ สิบห้า ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้มาเติมลงในช่องว่างให้ได้สำนวนไทยที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง รำไม่ดี อะไรเอ่ย โทษปี่โทษกลอง จุดจุดจุดหางหมู ดินพอกหางหมู จุดจุดจุดขมเป็นยา ก็ต้องตอบว่า หวานเป็นลม ต่อไป ถอยหลัง จุดจุดจุด ถอยหลังอะไรดีคะ ถอยหลังเข้าคลอง ต่อไป จุดจุดจุด เพราะปาก ตอบว่า ปลาหมอตาย เพราะปาก ต่อไป จุดจุดจุด ห่างลอดตาเล่น ต้องตอบว่า ถี่ลอดตาช้าง ต่อไป ข้อที่เจ็ด จุดจุดจุด คนชังเท่าผืนเสื่อ ต้องตอบว่า คนรักเท่าผืนหนัง ข้อไหนที่ใช้ไปแล้วก็ขีดทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่สับสนนะ ข้อที่แปด ข้อที่เก้า และข้อที่สิบ ให้เด็กๆทำเอง ถ้าเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มส่งงานนะคะ อย่าลืมส่งให้ถูกอัลบั้มด้วย Kru Pai รอตรวจนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ